อันนี้เป็นตัวทดลองที่ลุงหน่องทำนะคะ ปิดไมค์ค่ะลุงหน่อง ตัวทดลองทำที่เป็นโซล่าเซลล์ที่จะเอาไปใช้เป็นต้นแบบก่อน แล้วเดี๋ยวถ้า work นะคะ ถ้าทำได้ดีลุงหน่องก็จะเอาไปทำที่ฟาร์มสวนสันของป้านางค่ะนี่ค่ะ เวลาพระอาทิตย์หมุนก็จะหมุนตามพระอาทิตย์ไปเป็น auto นะคะเขาเรียกอะไรนะคะพ่อหมู
ตามตะวัน
ตามตะวันค่ะ โซล่าเซลล์ตามตะวันค่ะเนี่ยค่ะ แล้วเราเขาก็จะหมุนตามตะวันไปเราก็ไม่ต้องมาใช้ระบบมือหมุนนะคะ ก็จะดี ก็จะดี อันนี้คือเครื่องตัวอย่างนะคะ ลุงหน่องทำแบบทดลองก่อน ถ้าไปทำใส่กับแผงโซล่าเซลล์4แผงของเราก็ต้องมีขนาดใหญ่ขึ้น แต่อันนี้คือแค่แบบทดลองเฉยๆนี่ค่ะ ก็จะหมุนอย่างเงี้ยค่ะ หมุนตามตะวันเขาเรียกว่าหมุนตามตะวัน โอเคนะคะ